สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าจตุพรฉะรัฐบาลตบหน้าประชาชน แจงเงินดิจิทัลไม่ตรงกันดองส่งคำถามกฤษฎีกาเอาไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อดึงสู่วิกฤต เนื้อหาใจความนะครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live เมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ กรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี กับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยชี้แจงความคืบหน้า ในการดำเนินโครงการแจกเงินดิจิตอลและไม่สอดคล้องกัน จตุพรบอกว่ามันสะท้อนถึงการตบหน้าถึงการดูถูกประชาชนเป็นของเล่นทางอำนาจในการบริหารเลยนะครับ คือในเศรษฐาเนี่ยนะครับได้บอกว่าคุยกับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไปแล้ว แล้วก็บอกว่าจะส่งร่างพรบกู้เงินให้กฤษฎีกาในตรวจสอบ แต่นายจุลพันธ์เนี่ยกลับพูดคนละเรื่องว่าเป็นการส่งคำถามให้พิจารณาทางกฎหมาย กับการแจกเงินดิจิทัลไม่เกี่ยวกับร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดชี้แจงประชาชนจากรัฐมนตรีทั้งสองคนเนี่ย จึงกลับไปกลับมานะครับราวกับเห็นว่าประชาชนเป็นเพื่อนเล่นอย่างนั้นแหละครับ การให้เหตุผลที่ย้อนแย้งกันเนี่ยนะครับมันสะท้อนถึงการไม่ให้คุณค่ากับประชาชนเลยนะครับ เนื่องจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยตั้งคำถามเพียงแค่การแจกเงินดิจิตอลขัดแย้งกับกฎหมายเงินตราหรือไม่ แต่ก็ยังไม่เป็นที่ยุติเพราะมีพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทอีก ถ้าไม่มีเงินก็แจกเงินดิจิตอลไม่ได้เช่นกันดังนั้นทำไมไม่ถามเรื่องการกู้เงินกับการแจกเงินดิจิตอลมีความสัมพันธ์กันล่ะครับควรจะส่งคำถามถึงกฤษฎีกาให้ครอบคลุมเป็นที่ยุติในคราวเดียวกันก็ได้นี่ครับ การแจกเงินดิจิตอลเนี่ยเริ่มต้นมันก็ไม่มีความตรงไปตรงมาแล้วนะครับหลอกตั้งแต่ปกเลยไม่ตรงปกสักอย่างหนึ่งแล้วก็มารอคำตอบจากกฤษฎีกา ทั้งรัฐมนตรีว่าการทั้งช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยพูดกันไปคนละทางเลยนะครับซึ่งนี่แหละครับชี้ให้เห็นว่าประเทศเนี่ยไร้ระบบและไม่เคารพประชาชนตามที่ได้รับปากเอาไว้ แต่ไปทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งถือเป็นการแสดงอาการดูแคลนประชาชนนะครับ การส่งคำถามกฤษฎีกาควรจะถามให้ครบทุกประเด็นที่มีความสัมพันธ์กัน ทั้งการแจกเงินดิจิตอลผิดกฎหมายการเงินหรือไม่ ทั้งการกู้เงินมาแจกทำได้หรือไม่ทั้งเข้าข่ายเร่งด่วนหรือไม่วิกฤตตามกฎหมายวินัยการเงินการคลัง มาตรา ห้าสิบสาม หรือไม่ดังนั้นเนี่ยจึงต้องถามให้จบทุกกระบวนการที่สัมพันธ์กันด้วยนะครับ นอกจากนี้การดึงเอาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐบาลเพิ่งจะพิจารณากรอบวงเงินงบประมาณ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น ล้านบาทเมื่อวันที่สี่ธันวาคมเนี่ย ผมสงสัยครับ สงสัยว่าการถ่วงรั้งงบประมาณเอาไว้เนี่ยต้องการที่จะให้เกิดวิกฤตใช่หรือเปล่าครับ ทั้งที่หลักการบริหารประเทศในอันดับแรกต้องให้ความสำคัญกับงบประมาณแผ่นดินก่อน เพื่อจะได้มีเงินไปพัฒนาประเทศแต่รัฐบาลกลับทำให้เกิดความล่าช้าและหาสาเหตุไม่เจอ สิ่งสำคัญคือรัฐบาลต้องการอะไรครับ อยากจะให้เกิดวิกฤตหรือเปล่าครับ ซึ่งการดึงร่างงบประมาณหกเจ็ดเอาไว้เป็นความแปลกประหลาดที่สุดนะครับไม่แตกต่างไปจากการส่งคำถามถึงกฤษฎีกากรณีเงินดิจิตอลเพียงครึ่งเดียวคือถามแต่เงินดิจิตอลแต่ไม่ถามเรื่องเงินกู้ซึ่งสะท้อนความวิกฤตไปด้วยเลย